วันนี้เราเปิดเวทีเพื่อจะอภิปรายกัน ภัยใกล้ตัว ใครกลัวอะไร
ภัย คือสิ่งที่น่ากลัว อันตราย ภัยที่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะก็คือภัยที่อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ปาก เขาเรียกว่าอะไรฮะโอทภัย ลมอะไรก็ไม่เท่ากับลมปากเขาว่าอย่างนั้นปากที่พูดออกมาโดยไม่ทันคิดและเป็นชนิดของปากที่เรียกว่าคูถพานีคูถแปลว่าของเหม็นของเสียปากเหม็นเนี่ยฮะแล้วก็บอกว่าวาจาปากเสียก้าวร้าวพูดจาด่าทอหยาบคายโป้ปดมดเท็จส่อเสียดยุยงอะไรแต่ไม่อะไรที่ไม่ดีนินทาด่าโคตรอยู่ในนี้หมดคนเราเวลามองหน้ากันปั๊บเนี่ยเจอหน้าเนี่ยมองให้ตาทะลุก็ไม่เป็นไรแต่ลองปากออกมาสิมองมา มีอะไรปะ เรื่องอะไรเรื่องอะไรฉันมองเธอทำไมไม่มองอ่ะอ้าวเธอแหละมองฉัน ทำไมอ้าวก็เธอไม่มองฉันเธอรู้ว่าฉันมองเธอไปเท่านั้นละเดี๋ยวก็จับกันละฮะ ถ้าอย่างนี้ละค่ะเขาเรียกว่าแป๊บเดียวได้เรื่อง ไหนๆพูดถึงลมปากท่านลองคิดสิฮะลมปากเนี่ยเราก็เลยนึกถึงลมพายุลมพายุถล่มมรสุมลมวาตภัยลมอะไรต่ออะไรต่างๆนี่บ้านเรือนพังพินาศเสียหายนั่นนะก็เป็นเรื่องของวาตภัยแต่พอวาตภัยเกิดขึ้นแล้วไม้โค่นลมหักอะไรแล้วก็ยังมีอุทกภัยแถมเข้ามายังไม่พอพูดถึงเรื่องนี้ไฟก็ไหม้เข้ามาอีกไหม้ป่าไหม้บ้านไหม้เรือนก็โจรปล้น10 ครั้ง ยังไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวนี่มาถึงโจรภัยอีกแล้วแต่ทีนี้มันไม่อย่างนั้นมันเกิดพร้อมกันทั้งโจรภัยอัคคีภัยพอเกิดอัคคีภัยขึ้นมาเจ้าของขนของหนีโจรภัยขนต่อ ไปเลยทั้งสองภัยเลยเป็นอย่างนี้ ไอ้พวกที่ผิดปกติ อ่านหนังสือพิมพ์เปล่า ตายแล้วนะอยู่ในโลงศพแล้วตั้ง3 วันนะอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะมันยังเข้าไปข่มขืนไปลักเมียคน อุบัติภัยต่างๆเนี่ยท่านที่เคารพอุบัติภัยต่างๆในเมืองหลวงนะตื่นมาไม่แน่ใจว่าชีวีจะปลอดภัยหรือไม่ ส่งลูกขึ้นไปเรียนตอนเช้า bye bye นะยังร่าเริง ตอนบ่ายกลับมาไม่มีซะแล้วน่าเศร้าไหม แล้วจะไปฉลองปีใหม่เอาไปพวกเราไปริมน้ำร่าเริงสดชื่นตกน้ำตายเป็นฝูง เนี่ยความปลอดภัยมันอยู่ที่ไหน แต่จริงๆแล้วกว้างๆแล้วภัยที่เขาแบ่งไว้ก็มีอยู่4ภัยด้วยกันที่ภัยที่ตามหลักเกณฑ์นะภัยจราจรบกเรืออากาศภัยในเคหสถานเป็นแก๊สเป็นไฟฟ้าเป็นแก๊สฆ่าแมลงไปภัยในที่ทำงานเช่นสำนักงานโรงงานพวกลิฟต์ไม่ดีอะไรไม่ดีอะไรแล้วก็ภัยในที่สาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางเดินไม่เป็นถนนสวนจตุจักรสถานีรถไฟอะไรภัยหมดภัยเหล่านี้คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติเขายังมีการพลิกแฟ้ม นะอุบัติภัยใน วิทยุทุกวันเพื่อจะเตือนให้คนรู้ว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตายท่านที่เคารพชีวิตแบบไทยๆใครก็รู้ต้องต่อสู้ทุกรูปแบบไม่หวั่นไหว สู้ด้วยกายด้วยสมองและด้วยใจ แต่จะเก่งเฮงอย่างไรแล้วแต่ดวงค่ะ
พูดถึงภัยเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมกลัวเมียที่สุดครับ ผมทราบจากภรรยาผมจากผู้หญิงหลายๆคนที่เราเคยพบผู้หญิงกลัวอะไรรู้เปล่า กลัวแก่ครับ อย่างอื่นไม่กลัวกลัวแก่อย่างเดียว สำหรับภัยที่สำคัญที่สุด เรื่องหนึ่งอย่างหนึ่งที่ผมควรจะนำมากราบเรียนก็คือ โรคาพยาธิเนี่ยคือความเป็นโรคภัยไข้เจ็บ สำคัญไม่สำคัญก็มีทั้งกระทรวงกระทรวงหนึ่งแหละครับ กระทรวงสาธารณสุขคนไทยเรานี่57 ล้านคน รวมทั้งผมด้วยนะฮะล้านนั้น ท่านทราบไหมว่า คนนี่เกิดพวกคนไทยนี่เกิด นาทีละ2 คนครับ แต่ตาย2 นาทีต่อคน โรคภัยไข้เจ็บที่ตายมากที่สุดใน10 อันดับ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้เขียนเอาไว้แล้วก็ได้กำหนดเอาไว้ว่ามีอยู่10 รายเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่ตายเป็นอันดับหนึ่งคือโรคหัวใจ ไม่ใช่พวกหัวใจหักหรืออกหักนะครับ หัวใจโรคหัวใจที่เจ็บไข้ได้ป่วย ทางหัวใจหัวใจไม่ขี้เกียจทำงานเนี่ยครับนานๆเข้ามันขี้เกียจทำงาน ทีนี้หัวใจที่ขี้เกียจไม่ใช่มันเป็นเพราะคนแก่นะครับคนตั้งแต่เกิดมาก็เป็น3 ชั่วโมงนี่คนตายด้วยโรคหัวใจ10 คนนะครับ มะเร็งเนี่ย3 ชั่วโมง7 คน ที่ตายขนาดนี้ บาดเจ็บจากการฆ่าตัวตายถูกฆ่าตายเรื่องอื่นๆอีก1 ชั่วโมงต่อ1 คน ขนาดนี้ฮะ คือประมาณ 8,621 ราย ต่อปีเนี่ยไตอักเสบก็ตายโรควัณโรคก็ตายอัมพาตก็ตายอันนี้เป็นเรื่องที่โรคภัยไข้เจ็บกำลังก่อกวนคนไทยกำลังใกล้ท่านบางทีท่านนั่งอยู่นี้นะฮะโรคเอดส์กำลังมา นักเรียน โรคเอดส์เนี่ยโรคเอดส์นักเรียนนักศึกษาเป็นแล้ว27 คนนะกำลังป่วยอยู่เดี๋ยวนี้ไงๆอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้นักแสดงนะผู้แสดงนักร้องนักดนตรีไม่รวมถึงคุณกรรณิกานะครับ8 คนเนี่ย8 คนครับข้าราชการเนี่ยไม่รวมถึงผมนะ141 คนนะครับ แล้วก็พวกนักโทษพวกนักต่างๆนี่ทั้ง18 19 อาชีพเนี่ย ทั่วทุกอาชีพเป็นหมดแล้วครับ พวกที่นั่งอยู่นี้ผมคิดว่า10 คนเนี่ยเป็น2 คนแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครครับ ระวัง
เป็นที่ว่าเป็นอะไร
ฮะ
ที่ว่าเป็นอะไร
เป็นเอดส์
ไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
ภัยที่ใกล้ตัวที่สุดคือโรคภัยไข้เจ็บ
เออ
ท่านที่พูดเมื่อกี้เนี้ย
ผู้ว่าดิไอ้ตอนนั้นที่มาออกรายการยังเป็นผู้ว่าอยู่ใช่ไหมฮะ
อดีต เกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้วเหรอ
เพิ่งเกษียณใช่โอ้คือมาพูดอย่างนี้นี่ราชการเอาออกแน่
เอ้ย จริงเปล่าเหรอ
เพราะว่าท่านพูดอะไรที่แบบข้อมูลจริงมากเลยสถิติ
เหรอ
ท่านสายสิทธิ์พรแก้วอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
พรแก้วเออ อ๋อ
เราเคยไปแซวกันที่อุบลราชธานีแล้วท่านมาเป็นประธานพอท่านมาเป็นประธานท่านก็เลยเป็นข้อมูล
อ๋อ เออให้เรา
ให้นักพูดทั้งหลาย
เป็นวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบ
แทะเล็มท่าน แหม
เออ
เรียกเป็นข้อมูลเพราะกว่าไหม
เออเป็นวัตถุดิบอะ
ค่ะแทะเล็มซะจนร้านเลี่ยนเตียนโล่งไปเลย
เอามาปรุงกันเป็นแถวเลย เออ
แล้วท่านก็เล่นกับเราด้วย
โอ้ก็เลยมาออกรายการ
ท่านเล่นกับเราด้วย ยินดีมาร่วมรายการ
อืม
แล้วก็มาร่วมรู้สึกมากกว่าหนึ่งครั้งนะท่านสายสิทธิ์พรแก้วแก๊กท่านดีอะไรท่านดีแล้วข้อมูลท่านเป๊ะๆ
อืม อืม
ใครจะนึกว่าผู้ว่าจะกล้ามาเล่นกับเรา
เออ
เอาไหมกล้ามาเผชิญหน้านักพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเมื่อก่อนที่บอกว่าภัยใกล้ตัวก็จะเป็นเรื่องที่โจรภัยโอทภัยอะไรเนี่ยนะเหมือนอย่างที่แม่บัวทองพูดถึงเนี่ยนะ
อือฮึ ใช่อดภัยนี่เป็นมานานแล้วนะ
เป็นมานาน
นี่รายการนี้27 28 ปีแล้วนะเนี่ยอดภัยยังน่ากลัวอยู่นะ
เออ เมื่อก่อนนี่ยิ่งโอทภัยใหญ่โดนสับนะโดนดูดจุ๊บจับจุ๊บจับใช่ไหมฮะ
ดูดจุ๊บ โดนจุ๊บไปเลย
เออใช่ไหม
เราเนี่ยโดนจุ๊บบ่อยเลยรายการเรา
เมื่อก่อนนี่บอกเอ้ยต้องแบนบางคนไม่นั่นรีบแบนตัวเองก่อนเลยนะ
ใช่แล้วผู้ชมก็ถามเอาแล้วพูดอะไรทำไมแค่นี้โดนแบนเปล่าแบนเอง
เออ แบนเองเลยแล้วก็เมื่อก่อนนี้พวกแต่งเพลงพี่จำได้ไหม
ค่ะ
พวกเพลงก็จะโดนเซ็นเซอร์โดนไม่ได้บางเพลงนี้ไม่ให้ออกอากาศเลย
โอ้ไม่ออกอากาศ
เออมันอย่างนั้นเลย
เพราะมันลงหวัดเสียวลงสละบางตัวซึ่งออกทำไม
หรืออะไรบางอย่างหรือบางทีก็บอกว่าไปทำ
โอ้เซนซิทีฟเนาะ
ทำให้เกิดความไม่สงบอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
มันก็มีหลายอย่างถูกไหมฮะ
อันนั้นเป็นภัย
เป็นภัยคือเมื่อก่อนเราคุยหลายอย่างภัยเขาเรียกภัยจากโจรผู้ร้ายวิ่งบกถกชิงวิ่งราว
วาตภัย
วาตภัยอุทกภัย
อุทกภัยโจรภัย
โจรภัยใช่ไหมฮะแต่วันถึงวันนี้เนี่ยเราจะพบว่าภัยมันอีกอย่างแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นภัยใกล้ตัว
อ้าว อะไร
ก็นี่ไงภัยไซเบอร์ไงก็คือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีไง
โอ้ยจริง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 
จริงไหม
ความจริงกับพี่เนี่ยนะไม่ถือว่าเป็นภัยเลยเป็นความสนุกสนานที่เราสามารถท่องเที่ยวได้
เออ
รู้โลกกว้างขึ้น
อ่า
พี่ถือว่าไม่เป็นภัยนะ
ไม่เป็นภัย
อาจารย์ไปทำอะไรไว้ล่ะ
มันไม่ใช่เราไปทำเจอกันเป็นแถว
เอาเลย
ไม่เราผมไม่ต้องทำเราก็มันก็จะรายงานอย่างเช่น
แกล้ม
Facebook เนี่ย ใช่ไหม
จ้ะ
Facebook นี่เดี๋ยวโดนแฮ็กเฉยเลยนะ Facebook ของเราที่เราเปิดดีๆนะ
อ๋อเขาเข้ามาก้าวก่ายเรา
เอามันมาถึงก็เขาเรียกว่าอะไรบางที Facebook เป็นชื่อนู้นชื่อพี่แอ้อย่างเงี้ยนะ
ชื่อดังๆคนดังๆคนสำคัญ
อย่างเมื่อ กันนิกาทำไมเกสร Facebook อยู่ๆก็มีส่งไปหาคนอื่น
ลูกโป๊ะ
ไม่ใช่รูปโป๊ดิ
อ้าว
เอารูปโป๊ <laughs> พี่คิดติดแต่รูปโป๊ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะส่งไปว่าอะไรกำลังเดือดร้อน
เขาจะส่งทำไม
กำลังเจอเหตุการณ์บางทีเนี่ยนะเมื่อก่อนนี่บางทีติดอยู่ในต่างประเทศ
อ๋อ อ๋อขอเงินหน่อย
พอดีตอนนี้เงินมันไม่ทันไม่ได้เอาเงินเตรียมไปเนี่ยขอให้โอนมาหน่อยเดี๋ยวจะส่งคืนให้ทีนี้บางคนมารู้จักกันอ่ะ
คงไม่กล้ามั้งกับพี่ คงไม่กล้ามั้งกับพี่เพราะพี่บอกตัวเองมาแล้วว่าพี่หมดกับรายการไปเนี่ย50 กว่าล้านแล้วบัดนี้ยืน stand up ด้วยขาตัวเองได้เพราะลูกชายช่วย
ไอ้อย่างเงี้ยบางคนพวกสนิททั้งหลายก็ไม่รู้ก็ปล่อยไปถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นภัยใกล้ตัวหรือบางทีเขาอยู่
ฮะ โอ้นี่ใกล้มากเลยนะ
บางทีก็มาขอให้เราอัปเดตเราก็เคยทำไอ้เนี่ยนะธุรกรรมกับธนาคารนั้นธนาคารนี้
ฮะ
เดี๋ยวขอข้อมูลคุณอีกทีซิอะไรใบเลขบัตรประชาชนอะไรให้ไปปั๊บอ้าวเฮ้ย
กลายเป็นโจร
มันไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ถูกไหมฮะจากนั้นก็มาเดือดร้อนถึงเรา
เป็นแฮกเกอร์มาแล้ว ตายจริง
ถูกไหมเนี่ยอันนี้คือภัยใกล้ตัวจริงๆคือมันมาติดอยู่กับตัวเราเลยติดกันอยู่กับมือถือเนี่ยนะ
ฮะติดตัวเราสนิทเลย
ถูกไหมเราใส่อะไรลงไปในนี้เรียบร้อยติดอยู่กับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้
ตายนี่แอบถามนิดนะอาจารย์ถ้าเราไปทำอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวไว้เช่นถ่ายภาพโป๊ตัวเองไว้อยากดู
อันแน่นอน แน่นอน แน่นอน
ถ่ายกับคู่รักอะไรไว้อะไรเพราะถือว่าเป็นส่วนตัว
บางคนบอกขอให้มันเป็น moment ของเขาเรียกอะไรเราจะได้จดจำเพราะวันเวลาผ่านไปเราจะได้ความอะไรได้สดใสแบบวันนั้นไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ แล้วไอ้เครื่องนี้เราเปลี่ยนเอาเครื่องใหม่มา
พี่ไม่ไอเปลี่ยนนั้นยังนั่นคือโบราณแล้วนะ
เอาซิมเก่าออกมา
ไอเปลี่ยนนั้นโบราณแล้วนะที่บอกเปลี่ยนเครื่องเพราะเดี๋ยวนี้เราจะไปฝากไว้บน
แล้วไง
cloud ไงเขาเรียกพวก iCloud อะไรทั้งหลายถูกไหม
อ๋อ iCloud
ไอตัวนี้ตัวดี
มันเปลี่ยนไปแล้วมันก็ยังอยู่ใน
ไม่รู้ว่า cloud มันรั่วเมื่อไหร่เนี่ยนะ
cloud นั่นเหรอ
ถูกต้อง
อ้ายตายแล้ว
พี่ไม่ต้องไปเอาเครื่องให้ใครหรอกเขาก็สามารถดูดออกมาจาก cloud ได้
ว้ายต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 าย
ดาราต่างประเทศบางคนนักร้องอะไรนะเจนนิเฟอร์โลเปสก็เคยเจอมาแล้วใช่ไหมฮะ
ที่อดีต อือหือ
มันใกล้ตัวทั้งนั้นเลย
ตายตายตาย
เดี๋ยวมาดูภัย
แสดงว่าไอ้ภัยใกล้ตัวอันนี้น่ากลัวที่สุดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว ดูต่อดีกว่าค่ะมีภาค2ค่ะ